ค่ะจบเพลงเพราะๆของทางรายการกันไปแล้วนะคะช่วงนี้มาถึงช่วงสาระน่ารู้ในการดูแลสุขภาพค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีสมุนไพรห้าชนิดมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะเรามาฟังสมุนไพรชนิดแรกกันนะคะสมุนไพรชนิดแรกก็คืองาค่ะ สรรพคุณของงานะคะ เหมือนยาระบายทำให้ระบบขับถ่ายทำงานดีนอกจากนี้การรับประทานงาจะช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรงและช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นค่ะสมุนไพรชนิดที่สองนะคะคะน้าค่ะสรรพคุณของคะน้านะคะ ช่วยระบายทำให้ขับถ่ายดีบรรเทาอาการท้องผูกรับประทานทั้งก้านและใบจะช่วยบำรุงตับและลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดีอีกด้วยค่ะ สมุนไพรที่สามนะคะใบชาจีนค่ะสรรพคุณของใบชาจีนนะคะบำรุงหัวใจบรรเทาอาการร้อนในกระหายน้ำผู้ที่มีอาการท้องเดินท้องเสีย ชงใบชาจีนผสมกับน้ำดื่มสามารถช่วยลดอาการท้องเสียได้ค่ะสมุนไพรชนิดที่สี่นะคะกระเพราค่ะกระเพรานะคะช่วยในการขับลมบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อเหมาะสำหรับผู้ที่ปวดท้องที่มีสาเหตุมาจากอาหารไม่ย่อยและใช้ลดอาการคลื่นเหียนอาเจียนโดยใช้ใบแก่และยอดของกระเพราต้มกับน้ำสะอาดเพื่อช่วยให้อาการดีขึ้นค่ะสมุนไพรชนิดสุดท้ายนะคะก็คือมะกรูดค่ะ มะกรูดนะคะเป็นยาช่วยขับลมในกระเพาะอาหารบรรเทาอาการจุกเสียดแน่นท้องที่เกิดจากอาหารไม่ย่อยค่ะนอกจากนี้ยังเป็นยาขับประจำเดือนสตรีควรรับประทานเป็นประจำค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสมุนไพรห้าชนิดที่ทางรายการเสน่ห์เพลงเก่านำมาฝากในวันนี้นะคะยังไงท่านผู้ชมลองนำมารับประทานดูนะคะเพื่อที่ช่วยแก้อาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับทางร่างกายนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆของทางรายการกันก่อนดีกว่าค่ะ